มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้กุ้งนางนี่ตำบักม่วง กินยามมื้อแลงจ้าพี่น้อง ตำเผ็ดๆ เลยจ้า นี่ จากแล้วก็ฝานจ้าพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกุ้งนางตำเด้อจ้า มัน กุ้งนางซอยหอมแดงตำใส่บักม่วงเด้อจ้าพี่น้อง ซอยแบบนี้เลย กุ้งนางบ่ได้ใส่เขียงเด้อจ้าพี่น้อง ใส่มือจับเอาแบบนี้จ้ะ เอาง่ายๆ เลยจ้าพี่น้อง ตำใส่หอมแดงหอมๆ จ้ะ ซอยใส่แบบนี้เลยล่ะ กุ้งนางมื้อนี้สิตำบักม่วงใส่หอมแดงสดๆ จ้ะพี่น้อง นี่ ไปจ้า ไปเบิ่งกุ้งนางตำบักม่วงยามมื้อแลงเด้อจ้า มาจ้าพี่น้อง กุ้งนางตำแล้วได้นี่จ้ะ กุ้งนางเอาเผ็ดๆ จวดๆ เด้อจ้ามื้อนี้ ใส่พริกแห้งกับพริกสดนำจ้าพี่น้อง พริกสดนี่ เอาจวดๆ เลย กินตำบักม่วงยามมื้อแลง ใส่ผงนัวตามไปจ้าพี่น้อง จ้าพี่น้อง ตำแหลกแล้ว ใส่มือได้เลยจ้ะ ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่กะปิจ้าพี่น้อง ปลาแดกจ้าพี่น้อง ยั่วเลยจ้าพี่น้องทีนี้ กะปิ ปลาแดก น้ำปลาลงไป ผงนัวก็ใส่พร้อมกับตำบักพริกแล้วกับน้ำตาลจ้าพี่น้อง ยั่วเข้ากันเลยจ้า อู้ย กลิ่นหอมกะปิจ้าพี่น้องกับปลาแดก ตำไปนำ น้ำลายไหลไปนำจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มื้อนี้ตำบักม่วงยามมื้อแลงกินนำกุ้งนาง กุ้งนางซิมก่อนพี่น้อง นี่จ้าพี่น้อง กะนัวพอดีพี่น้อง ค่ะพี่น้อง มื้อนี้กุ้งนางก็ตำบักม่วงยามมื้อแลงจ้าพี่น้อง ใส่หอมแดง ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสองพี่น้องบ้านเฮาแหน่เด้อจ้า มื้อนี้กุ้งนางก็ขอลาไปก่อนจ้า ไปกินตำบักม่วงจ้าพี่น้อง